กลับเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้ใหม่อยากจะชวนคุณผู้ชมแล้วก็พี่เป้ไปดูโขนเห็นจริงๆเขาก็ชวนมาแต่ว่าตรงนั้นคุณติดใช่ไหม่
ใช เขาชวนไปดูรอบสื่ออยู่วันนั้นติดอ่านข่าวไม่ได้ไปแต่คนที่ไปดูนะ
อ๋อ เขาบอกว่าไง
เขาชอบเขาบอกว่าอลังการคือโขนเนี่ยที่ไปดูเนี่ยตอนกุมภกรรณทดน้ำ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ความอลังการความวิจิตรของโขนเท่านั้นนะแต่ดูแล้วสนุกแล้วฉากตื่นเต้นแสงเสียงอลังการ
ซึ่งมันหาดูยากมากนะคะคุณผู้ชมค่ะการแสดงโขนเนี่ยนะคะคือเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกรรณทดน้ำค่ะโดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะได้จัดแสดงรอบสื่อไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีนะคะที่ผ่านมาที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะทีนี้เนี่ยถึงรอบที่เราจะได้ดูกันแล้วนะคะ
เออ ใช่ใช่ใช่
โดยการแสดงครั้งนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่าเขารวบรวมความรู้จากครูผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาเลยทั้งโขนทั้งละครดนตรีนะคะคีตศิลป์ค่ะรวมกันไว้เลย
ครับ
ที่สำคัญเลยงานนี้นะคะได้ถ่ายทอดการแสดงผ่านนักแสดงเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ด้วยค่ะถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะเขามีการฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์จนฝีมือการร่ายรำเนี่ยออกมามีจริตที่อ่อนช้อยงดงามแล้วก็ปราณีตมากๆเลยนะคะอย่างที่พี่เป้บอกเขาล่ำลือกันอยากให้คุณผู้ชมไปดูจริงๆค่ะการแสดงนะคะจะเริ่มวันพรุ่งนี้ค่ะ
อืมอืมอืม ครับ
5 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยราคาบัตรไม่แพงค่ะคุ้มค่าเลยเริ่มต้นที่600
อืม
บาทถ้านักเรียนนะคะเขาราคาเพียงแค่180 บาทเท่านั้น
โอ้โฮ
ใครที่อยากจะไปเห็นความวิจิตรอ่อนช้อยเหล่านี้ไปซื้อบัตรด่วนๆค่ะไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ
ครับ
บอกเลยว่าการแสดงครั้งนี้เป็นโขนที่ถูกต้องตามแบบ
อืมๆๆ
ของสมัยก่อนแล้วก็หาชมได้ยากด้วย
เออนี่นะฮะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีวัฒนธรรมของไทยเนาะเรื่องโขนเนี่ย นะแต่ว่าตอนนี้ก็พอมาทำโชว์มาทำการแสดงก็เหมือนร่วมสมัยด้วยนะครับ
จริง ค่ะ สมัยก่อนคนจะได้ชมโขนเนี่ยต้องเป็นแบบ
ชั้นสูงอื
ระดับชั้นสูงใช่แล้วก็
ม
เขาฝึกกันมาแบบอู้
ครับ
ควรค่า
ตอนคุณเรียนรำนี่คุณต้องเรียนท่าด้วยไหม
ไม่มีโขนนี่มันเป็นสูงกว่า
อ๋อไม่มีใช่ไหม อ๋อเหรอๆอ๋อ
ลำมันเป็นแค่พื้นฐานโขนมันหลายๆอย่างแล้วก็การที่จะครอบหัวโขนนี่มันจะต้อง เยอะอะ
อืมอ๋อเยอะใช่ไหม
ใช่คุ้มค่านะคะบัตร600 เท่านั้นเอง
อืม ครับ